สวัสดีครับก็กลับมาแกะกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้ก็จะมาดูหมวก Nike นะครับที่ ใช้สำหรับ การสวมใส่อะไรต่างๆนานาแต่ตัวนี้ก็จะเน้นไปที่ running นะครับก็จะ เอาไว้ใส่วิ่งนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะ หลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่ น้ำหนักเบานะครับระบายอากาศได้ดีแล้วก็นุ่มนวลนะครับอันนี้จะเป็นป้ายไทยนะฮะป้ายไทยก็จะ ราคาเต็มก็จะอยู่ที่850 บาทนะครับ ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะใครได้ ในราคาถูกลงกว่านี้ ก็ดีครับตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองใช้นี่คือคุ้มนะครับคุ้มค่านะครับนี่ครับ ให้ดูโดยรอบอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแถบของแถบสะท้อนแสงเนี่ยแถบสะท้อนแสง นะครับโลโก้ Nike ด้านหน้า ก็จะเป็นโลโก้ที่สะท้อนแสงเหมือนกันนะครับ ด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเขียนว่า Dry Fit นะฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นแถบสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับ นะเนื้อผ้าก็จะบางเบานะครับ ด้านหลังตัวโลโก้ตรงนี้ก็เป็นแถบสะท้อนแสงอีกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ค่อยดูไปเรื่อยๆนะฮะนี่ ด้านข้างนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับจะไม่มีหมุด กระดุมด้านบนนะฮะ มา เรามาดู ข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับที่ เป็นเหมือนเป็นงานปั๊มสกรีนนะครับเป็นสกรีนลงไปในไอตัวด้านในหมวกนะครับ อันนี้เป็นพวกรอยเย็บนะครับรอยเย็บ ตัวนี้ก็จะมีข้างในเนี่ยก็จะมีแท็กข้อมูลของหมวกนะครับซึ่งผมเนี่ยตัดทิ้งแล้ว <laughs> เวลาใส่แล้วมันค่อนข้างจะเคืองแล้วก็กรีดทิ้งไปเลยครับประมาณนี้ นี่ครับ อันนี้คือด้านในของหมวกนะครับก็จะเป็นตะข่ายส่วนในตัวที่เป็นปีกหมวกไอ้ตรงที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย หมวกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นผ้าสองชิ้นนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นด้านนอกนะฮะแหม ชิ้นด้านนอก นะครับส่วนข้างในเนี่ย ตรงเฉพาะไอ้โครงด้านหน้านะ มันก็จะมีตัวที่เป็นแบบ เนี่ยครับมันก็จะมีผ้าที่เป็นรูๆอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้คือรอยที่ เป็นผ้าเก็บตะเข็บอีกทีหนึ่งนะครับตัวหมวกเนี่ยก็จะมีผ้าที่เป็นแบบรูระบายอากาศ แซมอยู่นะครับ เนี่ย ก็จะมีรูระบายอากาศแซมอยู่ด้านข้างนะครับของหมวก นะฮะ ก็จะแยกเป็นซ้ายขวาเนี่ยครับซ้ายขวาก็จะมี4รู1 2 3 4นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตัวปีกหมวกนะครับตัวปีกหมวกตรงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาใช้วัสดุอะไรนะครับแต่มันไม่แข็งมันไม่ได้แข็งแบบเหมือนแข็งพลาสติกอะแต่ก็จะมีความนุ่มอยู่ในนั้นนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับมันก็จะถูก ตัดแบ่งไอ้ตัวที่เป็น ปีกตรงนี้ออกไปนะครับซึ่งวัสดุเนี่ยจะเป็นคนละตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น วัสดุอีกชิ้นหนึ่งที่ เนี่ยครับฟังเสียงดู มันจะเป็นคนละตัวนะครับตรงนี้ก็จะนุ่มมีความนุ่มแล้วก็ ที่เขาตัดไอ้ตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ ปีกหมวกเนี่ยมันเบาลงนะครับตรงนี้มีความเบาเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม จะเห็นชัดเจนว่าไอ้ตัวขอบที่เป็นปีกหมวกเนี่ยจะเป็นคนละชิ้นจะเป็นคนละชิ้นกันคนละวัสดุกันแต่ว่าก็จะเอาตัวผ้าเนี่ยมาเย็บใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังตีนตุ๊กแกนะครับก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกเล็กนะฮะ ก็จะมีเขี้ยวแบบเล็กมากนะครับเขี้ยวที่มันเล็กมากนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูๆเพื่อลดทอนอะไรต่างๆเพื่อให้น้ำหนักมันเบาลงนะครับ ส่วนในตัวตะขอตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติก นะครับเป็นพลาสติกจะไม่ใช่พวกที่เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกเพื่อป้องกัน ไม่ให้มันเกิดสนิมแล้วก็ทำน้ำหนักที่มันเบานะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือโดยรวม ตัวที่เป็นหมวกวิ่งของ Nike นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะต่างกันกับหมวกที่เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ หมวกที่เป็นด้านหลังที่จะเป็นตะข่ายนะครับ พวกหมวกพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นพลาสติกแบบเต็มเต็มทั้งหมดเลย แล้วก็โครงข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะที่จะแข็ง แล้วก็อยู่เป็นทรงมากกว่าเห็นไหมครับ อยู่เป็นทรงมากกว่า แต่ว่า ข้อดีของเจ้าไอ้ตัวหมวกของ Nike ตรงนี้เนี่ย น้ำหนักเนี่ยเบากว่าตรงนี้ชัดเจนมากเบากว่า แล้วก็เวลาเราวิ่งเนี่ยการระบายอากาศ แล้วก็การระบายน้ำระบายเหงื่อจากหมวกเนี่ยตัวนี้เนี่ย เวลาใส่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนหรืออึดอัดนะครับ ตัวนี้ก็ การระบายอากาศ มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นหมวกที่เป็นตาข่ายเนาะแต่ว่าส่วนที่เป็น ด้านหน้าหมวกของตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนแล้วก็ หนักพอสมควรเวลาโดนน้ำนะครับ มันก็จะเวลาโดนเหงื่อเนี่ยมันน้ำเหงื่อพวกเหงื่อเนี่ยมันก็จะ มาซึมอยู่บริเวณแถวนี้ทำให้หมวกค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งไปเลยเนี่ยเหงื่อออกเนี่ย น้ำหนักจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันระบายเหงื่อได้ดีกว่าทรงแบบนี้นะครับ โดยรวมหมวกของ Nike ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือเน้นไปที่น้ำหนักเบาระบายอากาศได้ดี แล้วก็ มีความนุ่มนะครับ มีความนุ่ม แต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยถ้าใครสงสัยก็คือมันจะเป็น ผ้าคล้ายๆกับ พวก กางเกงวิ่งของ Nike จะคล้ายๆนั้นนะครับ ก็จะมีความเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ สำหรับใครที่มีงบ นะครับสำหรับใครที่มีงบก็ แนะนำนะครับ คือซื้อหมวกที่เป็นสำหรับ ใช้ในการวิ่งนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ ก็จะดีกว่าแล้วก็ ช่วยลดภาระเรื่องน้ำหนักอะไรไปได้เยอะมากนะครับ ส่วนถ้าใครไม่มีงบอะไรมากก็หมวกพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ อยู่ที่ เราว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับ สำหรับเจ้าหมวก Nike นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากก็เอามาแกะให้ดูนะฮะ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามข้างล่างได้นะครับ สำหรับ หมวกวิ่งของ Nike ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Dislike ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าลืมกด Subscribe นะครับสำหรับคราวหน้าจะเป็นอะไรยังไงเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ